โฮมมหากาลี ปางปราบมาร โฮมมาตายี โฮมบาบายี และทุกๆพระองค์อยู่ในเหตุผลของพรหม ยมทูต ยมบาลท้าวสักกะ ก็อยู่ในเหตุผลของพรหม วันนี้วันที่ 12 กย 68 ฉันจะให้สติหรือเตือนให้ปัญญา กับนักการเมืองไทยทุกๆคน ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่า ที่คิดอุบาทชาติชั่วกับประเทศชาติหรือประชาชนคนไทย อย่างเช่นไอ้ทักษิณชินวัตร ลูกของมันน้องสาวของมันสกุลชินวัตร รับกรรมต่อนนี้ไปพร้อมกับ ความจบ ของสกุลชินวัตร และจะขอเตือนนักการเมือง คนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าแต่ยกตัวอย่างอย่างเช่น ไอ้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ไอ้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ในการยุยงส่งเสริมเยาวชน ไม่ให้เคารพ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ ไม่ให้เกียรติ ผู้มีพระคุณ และให้แต่งตัว ไปโรงเรียนได้ตามอัธยาศัยนั่นคือการทำลายวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษ ได้อบรมสั่งสอนมา แล้วจะเป็นผู้นำได้ยังไงและยิ่งไปกว่านั้น มึงพูดว่า ทหารไว้เอาไว้ทำไมมีไว้ทำไม มึง แค่ ไม่กี่คนที่สร้างความเดือดร้อน ให้กับทหารหรือประชาชนได้ล้มหายตายจาก ไอ้พวกชักน้ำเข้าเรือชักเสือเข้าบ้านรวมถึงไอ้พิธรรมไอ้พิธาไอ้ภูมิธรรม และ ทีนี้ในเมื่อเป็นเช่นนี้มึงแสดงออกมาอย่างนี้แล้วมึงจะเป็นผู้นำของประชาชนคนไทยได้ยังไง สัตว์เดรัจฉานยังดีกว่ามึงเยอะ เพราะฉะนั้นให้มึงวางตัวไว้นะ เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาครอบครองอยู่ แล้วก็ ที่กูเตือนให้มึงวางตัวนั้น เหตุผลก็คือคนส่วนน้อยทำให้คนส่วนใหญ่เดือดร้อน และยิ่งไปกว่านั้น ทหารน่ะ เขารักเขากลมเกลียวกันเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันถึงผู้น้อยผู้ใหญ่ ในระดับของเขาเขาก็ให้เกียรติ ทีนี้ไอ้ที่ล้มหายตายจากไปนี่แหละ ขนาดประชาชนไอ้กันจอมพลังหรือปุ้มปนัดดาเห็นไหมเป็นตัวแทนให้กับประชาชนสนับสนุน เป็นกองกำลัง ของประชาชนสนับสนุนทหารเพราะฉะนั้น มันอาจจะถึงเวลาชีวิตของพวกมึงเป็นได้นะกูบอกให้รู้เสีย อย่างเช่นกูคนหนึ่งกูไม่ยอมและกูก็ไม่ให้เกียรติและกูก็ไม่ขี้ขลาด กับพวกมึงหรอก ที่กูท้าทายไปในเฟซใน YouTube กูเล่นจริงกับพวกมึงเพราะกูเกิดมาเป็นอย่างนี้ใครเก่งจากไหนไม่รู้รู้ได้แต่ว่ากูเก่งกว่า ถ้ามึงแน่จริงลองดูกับกูก็ได้นะกูท้ายทักษิณไว้ และนักการเมืองหรือใครก็แล้วแต่ที่คิดอุบาทชาติชั่วกูไม่สนใครสักคนหนึ่ง เพราะกูมาช่วยพวกมึง ให้อยู่ในผลของฝ่ายธรรมะ ไม่ใช่อยู่นอกเหนือเรียกร้องประชาธิปไตยกันแต่ไปอยู่นอกเหนือกฎหมายมันไม่ใช่ มันต้องอยู่ในขอบเขตระเบียบวินัย เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ปลุกระดมหรือ ที่ขึ้นมาจะเป็นตัวแทนของประชาชนเป็นอะไรนะเป็นไอ้สสเป็นตัวแทนราษฎรเนี่ย มึงเตรียมตัวไว้ทุกคนต่อไปนี้ เพราะฉะนั้น เหตุผลนี้ที่กูบอกว่ากูเตือนสติหรือให้สติ เท่ากับกูเตือนพวกมึงนะ บัณฑิตเทน เฮียอะไรอ่ะ ที่คิด เป็นหนอนบ่อนไส้ชักน้ำเข้าเรือชักเสือเข้าบ้านอย่างเช่นไอ้พวกเขมรเนี่ยถ้าพวกมึง ไม่ เป็นไส้ศึก ไอ้พวกเปรตนั้นไอ้พวกเขมรพวกนี้ไอ้บุญเซนไอ้บุญเซ่ไอ้บุญเฮียอะไรก็แล้วแต่ ไม่กล้าหรอก เพราะฉะนั้น ความอดทนของกูและประชาชนเนี้ย มันเลยขีดจำกัดแล้วไม่ทนแล้วอีกต่อไป ถ้ามึงไม่เชื่อค่อยลองดูกับกูก็ได้นะ ขออภัยคนดีๆทั้งหมด นะที่พูดวาจาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ออกไปทาง เฟซยูทูบโลกโซเชียลฉันขออนุญาต เพราะ ฉันทนไม่ไหวแล้วที่การเมืองยุ่งเหยิง ไม่ได้พัฒนาไปให้ประชาชนได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันเลย นะในยุคของไอ้ทักษิณเนี่ยคิดมีแต่อุบาทชาติชั่วเพราะฉะนั้นมึงต้องฉิบหายตายโหงหรือจบโดยไม่มีข้อแม้ใดๆจากกู นะ ขอพ่อริวัฒน์ประวัติกังคาดุยมัฒนายส่วนตัวของลูกรุ่งโรจน์ใจแจ้งเนี่ยช่วยลงมรรคผลพร้อมกับจัดการที่ลูกขอให้กับแต่บุคคลแต่ละคนที่คิดอุบาทชาติชั่วให้จบโดยไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้นทั้งอยู่ในและต่างประเทศทั่วโลก โดยพร้อมเพรียงกัน